ปล่อยเบรกช้าๆครับ ให้รถไหลไปอย่างช้าๆนะครับ ให้ข้างรถทางด้านขวานะครับ ห่างจากแนวหน้ารถทางด้านขวาประมาณเมตรหนึ่งนะครับ รถคันสีขาว ที่เป็นรถเก๋งนะครูจะเรียกว่าคันที่หนึ่งนะครับ ช่องว่างที่เราจะถอยคือคันของเราคือคันที่สองนะ ให้ตัวเรานะครับ อยู่ตรงกลางรถของรถบรรทุกคันสีขาวคันนี้นะครับ ตรงกลางเลยนะ อีกนิดนึงครับ อ่าหยุดเลยนะครับ ตรงกลางรถบรรทุก ถ้าดูจากตำแหน่งก็จะตำแหน่งโดยประมาณคือยี่ห้อโลโก้กับตรงป้ายทะเบียน นะครับ แล้วก็ข้างรถด้านขวาห่างจากรถบรรทุกประมาณหนึ่งเมตรนะ ได้ได้หยุดรถครับ หมุนพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายให้สุดนะครับ เราจะถอยด้านขวา เราจะต้องหมุนพวงมาลัยทางด้านซ้ายให้สุด เพื่อที่จะตั้งรถขึ้นไปเฉียงๆนะ วิธีการถอยแบบนี้ครูจะเรียกว่าการถอยเข้าซองแบบรัศมีกว้างนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่คนส่วนมากจะใช้วิธีนี้นะน้องแพทมองกระจกมองข้างด้านซ้าย ไม่มีรถทางซ้ายมานะครับ ปล่อยรถไหลช้าๆครับ ให้หน้ารถเราเฉียงไปทางด้านซ้ายนะครับ น้องแพทมองหน้ารถนะ อย่าให้หน้ารถเราไปชนสิ่งที่อยู่ตรงข้ามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะครับ เป็นกำแพงหรือว่าเป็นรถที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะ สลับมองกระจกมองข้างด้านขวานะครับ ขึ้นไปนิดนึงครับ ให้ท้ายรถอยู่ประมาณกลางช่อง โอเคได้แล้วหยุดเลย นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้เราหมุนพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายสุดนะครับ คืนขวากลับให้โลโก้หงายกลับมาสองครั้งเพื่อให้พวงมาลัยตรงล้อตรงนับหนึ่งนับสองโอเค เข้าเกียร์ อาร์ ถอยหลังครับ น้องแพทถอยเข้าซองทางด้านขวานะครับ เน้นมองกระจกมองข้างด้านขวานะครับ ถอยด้านไหนมองด้านนั้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนพวงมาลัยขวาครับ น้องแพทครับ หมุนไปเรื่อยๆเลย ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆครับ ถ้าเห็นว่าท้ายรถด้านขวาห่างจากรถบรรทุกคันนี้ เราต้องหมุนขวาให้สุดเลยครับ ถ้าห่างเยอะเราต้องหมุนเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าห่างจากรถทางด้านขวานะครับ ท้ายรถทางด้านซ้ายนะครับ จะมีโอกาสไปไปชนรถทางด้านซ้ายมากขึ้นนะครับ พอทางด้านขวากว้างนะครับ น้องแพทเห็นกว้างนะไม่ชนแล้วมองซ้ายครับ เราจะเห็นอะไรครับช้าๆก่อนนะครับน้องแพทเห็นหน้ารถ นะครับ เห็นกลางรถนะครับปล่อยรถไหลครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าไม่ชนรถทางซ้าย เห็นท้ายรถเขาเห็นท้ายรถเขาแล้วใช่ไหมปล่อยรถไหลต่อครับ มองซ้ายที มองขวาทีพวงมาลัยค้างไว้ก่อนนะ มองซ้ายมองขวาพอรถตรงอีกนิดนึงครับอ่าตรงแล้วหยุดเลยครับหยุด อ่าแล้วก็คืนกลับครับ หมุนขวาสุดคืนสองรอบคืนกลับมาทางด้านซ้ายนับหนึ่งนับสองให้โลโก้หงายขึ้นมาสองครั้งโอเคครับอ่ามองซ้ายที มองขวาทีนะครับโอเค ถ้ารถอยู่ตรงกลางแล้วปล่อยรถไหลไปตรงๆเลยครับ มองซ้ายมองขวานะครับ ให้ล้อหลังทางด้านขวานะครับ ทับเส้นสีขาวที่อยู่ทางด้านขวานะ เพื่อไม่ให้หน้ารถเราเลยเส้นสีเหลืองนะครับ เพราะว่าถ้าหน้ารถเราเลยเส้นสีเหลืองนั่นหมายความว่ากีดขวางจราจรนะ โอเค ได้แล้วหยุดครับ ดึงเบรกมือก่อน เข้าเกียร์ P parking เลยนะครับ แล้วก็ปิดไฟฉุกเฉินครับ อ่านี่คือเราสามารถถอยเข้าซองได้ในครั้งเดียวเลยเนาะ โอเคเอาน้องแพทลองเปิดประตูดูครับ เช็คดูว่าตัวรถเราอยู่ตรงกลางไหม อ่า อยู่ระหว่างกลางนะครับ
ตรงกลาง
โอเค อ่าปิดประตูครับ อ่าเดี๋ยวครูจะให้ขับออกนะ สมมติว่าเราซื้อของในห้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหยียบเบรกครับ แล้วก็เข้าเกียร์ D drive ลดเบรกมือลงดึงขึ้นมาก่อนแล้วก็นิ้วโป้งกดปุ่มดึงขึ้นมานิดนึงแล้วใช้นิ้วโป้งกดปุ่ม แล้วก็ลดเบรกมือลงไปให้สุดเลยนะครับเมื่อกี้น้องแพทมาจากทางด้านซ้ายใช่ไหมครับน้องแพทจะต้องเลี้ยวออกไปทางด้านขวานะปฏิบัติตามลูกศรนะครับถ้ามีลูกศรอยู่ที่พื้นเราต้องปฏิบัติตามลูกศรนะครับให้เลี้ยวไปถูกช่องทางจราจรนะเปิดไฟเลี้ยวขวาครับน้องแพท น้องแพทจะต้องปล่อยรถไหลไปตรงๆก่อนนะอย่าเพิ่งหมุนไปตอนนี้นะครับน้องแพทมองมองทางด้านซ้าย และอาจจะต้องมองทางขวาด้วยเพราะบางครั้งอาจจะมีรถสวนเลนมานะให้ตัวเรานะครับอยู่ประมาณล้อหน้าของรถทางด้านขวานะส่วนรถเก๋งคันด้านซ้ายนะครับไม่ต้องไปเน้นมองเพราะเราจะเลี้ยวขวาใช่ไหมครับ ตัวรถเราจะไปชนกับรถทางด้านขวาเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นมองขวามากๆนะครับโอเคมองซ้ายซ้ำอีกทีนึง ไม่มีนะครับมองขวาซ้ำอีกทีไม่มีใครสวนมานะครับพอตัวเราอยู่ประมาณล้อหน้าของรถทางขวานะครับปล่อยรถไหลช้าๆครับ แล้วก็หมุนพวงมาลัยขวาให้สุดเลยหมุนขวาให้สุดนะครับมองรถฝั่งตรงข้ามด้วยไม่ให้ชนนะครับมองกระจกมองข้างด้านขวาไม่ชนรถทางด้านขวานะครับมองข้างหน้าพอรถตรงปุ๊บคืนพวงมาลัยกลับดีครับเอากดเบรกให้ช้าลงแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับดูรถทางซ้ายก่อนหยุดรถก่อนครับ อ่ามองไปทางด้านนู้นครับมีใครไหมน้องแพทมีไหมไม่มีนะมองหันไปมองตามมือผู้นี้นี่กำลังมาให้มาต้องระวัง โอเคหลังรถคันนี้นะครับโอเคไปครับพอ คานเอทางด้านซ้ายอยู่ประมาณหัวมุมปุ๊บหมุนซ้ายสุดเลย นี่ครับปล่อยรถไหลครับ ให้หน้ารถเข้ามาอยู่ในเลนซ้าย เข้ามาแล้วคืนกลับครับ ดีครับถูกต้องเลยนะครับเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วลองไปฝึกดูนะครับสวัสดีครับ